วันนี้เราก็จะมาอยู่ในเกมคุณยายแกนี่ นี่นี่ จ่ายนี่ด้วยนะ โอเค กับช่อง Kendo Kidza วันนี้เราจะมาทำคุณยายแกนี่ที่อดีตทหาร คุณยายแกนี่อดีตทหาร เราจะมาดูเขาหมอบกันนะครับ ตอนเขาเป็นทหารเขาหมอบยังไง โอเค เราไม่ใช้โปร เราไม่ใช้โปรนะครับ เราจะ ไม่ใช้โปร แล้วเราก็จะเลื่อนไปทางนี้ เราจะไปดูการหมอบแบบอดีตทหารคุณยายแกนนี่ หมอบแบบอดีตทหาร คุณยายแกนนี่ หมอบยังไงนะครับ ตอนคุณยายแกนนี่เป็นทหาร ได้ข่าวว่าเขาไป ยังไม่ทันได้หมอบเลย โอเค คุณยายแกนนี่น่าจะไปฝึกรอดอมานะครับ เราจะมาดูท่าหมอบของเขากัน เขาไปฝึกรอดอมา แล้วเราจะมาดูท่าหมอบของเขา หลังจากการฝึกรอดอเป็นเวลา แปดสิบเอ็ด ถึงไหมเนี่ย หลังจากผ่านไป เขาฝึกรอดอเป็นเวลา น่าจะสักหกสิบวัน ถึงปะ ปัก โอเค มาแล้ว ดูท่าหมอบแบบรอดอนะครับทหาร โอเคครับ <laughs> เห็นกันไหมครับเมื่อกี้ท่าหมอบ แบบทหารยายแกนนี่ เราจะมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค เราจะมาดูคุณยายแกนนี่หมอบนะครับ เราจะต้อง ทำการล้มโต๊ะ แล้วก็โยนแจกันให้ยายมา เดี๋ยว โอเค ตอนคุณยายมา คุณยายจะเห็นเรานะครับ แล้วเราก็จะไปหลบใต้เตียง คุณยายแกนนี่ก็จะมุดมาหาเรานะครับ เป็นการหมอบนะครับ ได้ข่าวว่าคุณยายแกนนี่ไปฝึกรอดอมานะ โอเคครับ มาได้เลยคุณยาย วางดักทำไม วางกับดักทำไม โอเคครับคุณยายแกรนนี่มาแล้วครับแล้วก็หลบใต้เตียงคุณยายแกรนนี่จะมุดนะครับ หนึ่งสอง สาม โอเคครับ ถ้าหมอบแบบคุณยาย หลังจากที่คุณยายได้ไปฝึกรอดอตอนเด็กและเขาก็ได้เป็นทหาร ตอนนี้ยศเขาใหญ่มากเลยครับ ยศเขาใหญ่นะครับและเขาก็มาฝึกหมอบที่บ้านนะครับฝึกหมอบดูหลานเหมือนที่บ้าน เป็นการฝึกทหารที่บ้านนะครับ อีกรอบหนึ่ง ตายครบห้าวันเลยนะครับเราจะตายให้ครบห้าวัน โอเคมา มาสิ มาดิ โอ้โห นอกจากไปหมอบที่ ที่กองพันทหาร ยังมาหมอบที่ลาด ยังมาหมอบที่ บ้านโชว์หลานอีกนะครับ แหม วันที่ห้าแล้วครับวันสุดท้าย โอเค มา คุณยายบอกว่า จะโยนเลยนักหนา ขาเราเริ่มไม่ดีแล้วนะครับตอนนี้ หนึ่งสองตึ้ง เราจะมา ดูครั้งสุดท้ายนะครับ โอเค เราจะมาดูฉากจบกันนะครับหลังจากที่เราตายครบห้าวันโอ้โหโดนผลัก เออ ไป ได้อ่า แทบจะกินเราเลยนะครับเมื่อกี้ หน้าคือแบบสิงเราเลย